สบายดีพี่น้องมื้อนี้มาพ้อกับนางซองผู้สาวฝั่งของเนาะมื้อนี้นางสิพามาเบิ่งหน่อไม้เนาะหน่อไม้หยังแหมหน่อไม้
หน่อไม้เลี้ยงน้อง
หน่อไม้เลี้ยงน้องเนาะมื้อนี้สิแกงหน่อไม้ใส่เห็ดปวกกินเนาะอันนี้ก็คือแม่ปอกแล้วเนาะอันนี้คือหน้าตาที่ยังบ่ทันได้ปอกเนาะหน่อไม้เลี้ยงน้องครัวบ้านๆอันนี้คือปอกแล้วเนาะปอกแล้วสิเอาไปต้มเลยเนาะแม่
อืม
สิเอามาจักแล้วก็ต้มบ่อยากจักก็ทุบเอาก็ได้เด้อพี่น้องโอเคไปเบิ่งขั้นตอนต่อไปกันเลยเนาะนี่พี่น้อง
มันจะไปหาคันเลย
วิธีจักก็คือแบบซี้เนาะง่ายๆจักแล้วแล้วก็เอาไปต้ม ต้มแล้วแล้วจั่งแกงเนาะอีคิมอยากไปได้อบัดอ่อนอีหลีเนาะแม่
อืม
แกงกินตอนบ่ายแซ่บๆหุงข้าวจ้าวเนาะ
อืม
นี่เด้อพี่น้อง อันนี้ก็คือแล้วแหล้วเนาะอืมอ่อนอ่อนอันนี้จักแล้วแหล้วเนาะบัดนี้เราก็สิเอาไปต้มเนาะเอาไปลงหม้อมาบัดนี้พี่น้องเอาลงหม้อโอเคพี่น้องเราก็สิต้มให้มันฟดเนาะต้มเฮิงนะแม่เออต้มให้มันจืดเนาะเราจั่งสิมาแกงกันโอเคไปเบิ่งขั้นตอนต่อไปเลยเนาะฟดแหละอือหือฟดแล้วพี่น้องโอเคอัดต่อจักหน่อยจั่งแกงมาพี่น้องหลังจากเราต้มหน่อไม้จืดแล้วเนาะเราก็สิมาตำข้าวเบื่อเตรียมเครื่องแกงหน่อไม้เนาะอันนี้ก็เป็นข้าวเบื่อตำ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 บัดนี้เราสิมาล้างผักมันอึเนาะผักขะแยงน้ำยานางเตรียมแกงเลยมาพี่น้องอันนี้ก็คือเครื่องแกงหน่อไม้เราเนาะก็สิมีข้าวเบื่อผักขะแยงเห็ดปวกหมักอึเนาะน้ำยานางโอเคเราไปลงมือแกงกันเลยมาพี่น้องลงมือแกงกันเลยเนาะ <laughs> เมที่น้ำยานางแบบจวดจาดยางมันขาดใส่น้ำยานางลงไปเนาะใส่หยังต่อแม่ข้าวเบื่อบ่
นะยังมาใส่
นี่อันนี้คือเราใส่น้ำยะนางแล้วก็ค้างไฟเนาะ อย่าเพิ่ง โอเคพี่น้องใส่เห็ดปวกลงไป ว้า เห็ดกับแม่เด้อมื้อนี้เด้อ <laughs> กินข้าวบ่ายเด้อนี่แกงหน่อไม้กินมื้อบ่าย
ว้าว ไปครับผม
ขั้นตอนต่อไปก็สิกรองปลาแดกใส่เนาะพูนกระปุกปลาแดก ขั้นตอนนี้ก็ใส่ปลาแดกลงไปเนาะ อืมปลาแดกหอม
ปลาแดกปลาตู
ปลาหยังนี่ปลากระดี
ปลาเข่ง
เออปลาแดกปลาเค็งพี่น้อง
แดกกับปลาแดกไปตูเลยสายอยู่เนาะ
อืม
โหลด ได้กับของนะ
หอมหอม
เดี๋ยวโทรศัพท์ร้านกัน
อืมผู้เฒ่าก็เลี้ยงหลาน <laughs> เปิดบ่มีการ์ตูนมันก็เบิ่งอยู่ดอกเบิ่งละคาว อืมหน่อไม้มันอ่อนเนาะมันเลยรวยๆ
อืม
อ่ะบัดนี้ก็ใส่มะอึเนาะพี่น้อง อืม ถามมะอึสุกเนาะแม่
อืม สุกแล้วก็ผักขะแยงลงไปก็กินได้แล้ว
อืมยังบ่ได้ใส่แป้งนัว
อืม
อันนี้คือข้าวเบื่อเนาะ อู้ของบ้านเฮาเพียงกะเพียง ทงลื่นกันหน่อยเดียว สามพันว่าซั่น
อ้าแต่เก่าทกสองพันน่ะสำนั้น
ใส่น้ำยะนางเนาะพี่น้อง เอ้ยน้ำยะนางว่าใส่ข้าวเบื่อ อ้าพี่น้อง ตาแซ่บ อวยรวยอยู่ หอมหอมทั้งเตาฟืน <laughs> หอมทั้งแกงหน่อไม้บ่มีเตาแก๊สได้อยู่พี่บ้านบ้าน
ลงชูรสเด้อ
อืม อันนี้ก็แป้งนัวใส่น้อยแซ่บน้อยใส่หลายแซ่บหลายอย่าดราม่าเด้อพี่น้องถ้าบ่กินก็บ่ต้องใส่ <laughs> อีหลีไผมักนัวก็ใส่โลด แกงหน่อไม้บ่ใส่ก็บ่แซ่บเนาะแม่เนาะ
แนวมันแล้ว
อืม แกงหน่อไม้ตำบักหุ่งโอ้
ใส่หลายแซ่บหลาย
อืม ขาดแป้งนัวนี่ก็คือว่าส่ำบ่ได้บ่แล้ว อื้อหือยังแม่บัดนี้
อันนี้คือเกลือ
อืมใส่เกลือเด้อพี่น้อง เครื่องปรุงก็มีปลาแดก
จาง
แป้งนัวเกลือเนาะแม่
แม่น
น้ำตาลหน่อยหนึ่ง
อิงตามผู้มัก
อืม สูตรไผก็สูตรมันเด้อพี่น้อง แต่ละคนน่ะเฮ็ดบ่คือกันเนาะ แต่ก็แซ่บคือเก่า
อันนี้น้ำตาล
อืม ใส่หน่อยหนึ่งพอตัดรสชาติกลมกล่อมอื้อหือหลานก็ได้
ใส่หลายแซ่บหลายใส่น้อยแซ่บน้อย
อืม
ผักคะ
อันนี้ก็คือผักคะหรือว่าคนไทยเราก็เอิ้นชะอมเนาะ อยู่ลาวเอิ้นผักคะเด้อพี่น้องเด้อ สิใส่ผักคะกับผักขะแยงเด้อมื้อนี้
มาลงผักขะแยงมาลง
อ่ะ อ่ะ ผักขะแยงเด้อพี่น้องอันนี้
ขะแยงเด้อ เออได้ผักขะแยงอันนี้แซ่บอยู่ดอก
ถุงละพัน
ผักขะแยงสร้างใบยาวๆของบ่แซ่บ
อืมเพิ่นใบมน
เอออันนี้ใบมน
อืม
น่าจะหอมหุยเลย
ใส่ผักขะแยงลงไปหอมหอมพี่น้องเอ้ย กินกับข้าวหุงแซ่บเด้อบัดนี้
ใส่หลายแซ่บหลายใส่น้อยแซ่บหน่อย
อืมควัน
ซีเบอร์ก่อนอร่อยไหม
<laughs> แม่ขอซีมอีกรอบว่าซั่นได้แล้วนะแม่
แซ่บเลย
โอเคเนาะ อันนี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยเนาะ บัดนี้สิตักเสิร์ฟกินกับข้าวหุงเนาะ
ชุบเลยคุณทำหมดอื้อนี่
มาพี่น้องเบิ่งนะแม่ถ้วยในมือจ้ะค่ะ อื้อหือ กินข้าวได้บาดนี่แกงหน่อไม้หุงข้าวจ้าวเนาะ เขียว เออเร็ว เขียว แกงหน่อไม้ปิ้งหมูป่าเนาะปิ้งหมูป่าอาหารของพ่อเพิ่นกินแกงหน่อไม้นำบ่ได้ อันนี้ก็คือข้าวจ้าว ไปลงมือกินข้าวนำกันพี่น้อง มาพี่น้องกินข้าวพร้อมหน้ากัน
แกงหน่อไม้แซ่บๆฮ้อน
โทรหาป้าแดง แกงหน่อไม้สิกินบ่สิมาเด้อว่าสิ เอาให้ไปจอบยังบ่เช้าอยู่
ยังว่าพาไป
อยากเลย แซ่บแล้วผักและรวยๆเหมาะคือแกงหน่อไม้ อืม
บ่ได้แล้วแหละเขาก็กินหน่อไม้ได้
รวยๆแกงเห็ดแกงหอนคือกัน รวยๆโอ้ เฮ้ยตอนขาดเปล่าอะไรโอ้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  แกงเห็ดแกงหอนเข้ากันรวยๆ ไอ้แกงหอยเชอรี่นั่นไปตามแมว
ผ่านมา
รดน้ำไปแล้วหนึ่ง